บ่น่าเบิด <laughs> แม่นแบตหมดบ่นี่ ฮะ ชาร์จอยู่ได้นี่ อ้าว คลองก่ำ ติดจานเสร็จเช็คสัญญาณไอ้รีโมททั้งแมนบ่ครับ
บ่นั้นเป็นรีโมทหน่อย หารีโมทใหญ่
มีบ่มีเนี่ยผมกดน้ำเครื่องก่อนได้บัดนี้บ่รอเลยเนี่ย
จ้าจ้า
กดน้ำเครื่องเลย กดที่เครื่องเลย ไปที่ HDMI ใส่นอ วิดีโอหนึ่ง
เอา
ได้แล้วบ่โอเค ของ Sony Sony จะมีปุ่มด้านบนสุดลูกศรซ้ายมือ นะกดปุ่มลูกศรซ้ายสุด กดปุ่มลูกศรสุดซ้ายมือเลื่อนมาที่ เขาบรูต่อ1หรือ2มันมีฮอต C HDMI เลือก1ก่อน
เปิดตัวไว้อันสีฟ้า
สีฟ้า สีฟ้าสี
นี่
โอ้ HDMI 2
จ้า
HDMI 2โอเค
ต้องมีอะไรผิดพลาด
ใส่นอ ขึ้นเงียบระบาดนี่ HDMI 2ใส่ได้บ่นอ HDMI 2
หรือใส่บ่ได้หรือต้องใส่
ท่านใส่บ่ได้ก็จะเป็นต้องไป AV 2บ่มีภาพเด้อ เลื่อนใหม่ดู ถ้า3ล่ะ3มีภาพบ่
มันจะได้สายใส่สามอัน
3ก็บ่มี มาที่3
มันรวมบ่หึ
ใช่ล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นบ่ ใช่ล่ะ คือแลนขึ้นมา เหลือง
เออมันอาจจะรวม
เหลืองฟ้าเหลือง เหลืองมันเหลืองด้วย
กล้องก็เย็นเลยนะกล้องก็ได้
อืม 3บ่มีภาพเนาะ มาแล้วหาย มาแล้วหาย
ต้องขยับมันรวมอะไร
ได้แล้ว สรุปคือที่ HDMI 3
มันรวมหมู่นี้เนาะต้องขยับ
นี่
ขยับมัน
ครับผมรวมมองสาย HDMI
อันนี้คือได้ทุกช่องแล้วบ่เนี่ย
ครับผมจานทึบระบบ KU band 80 ช่อง
นี่70 80 ไปเลยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ตะกี้เด้
แม่น
ตะกี้ได้เท่าไหร่ตะกี้
70 80
โอเค จบกระบวนการ